กำลังอยู่ระหว่างเข้าโจมตีทางอากาศต่อกลุ่มกบฏฮูตินะครับเพื่อตอบโต้ที่กลุ่มกบฏฮูติได้ส่งโดรนเข้ามาโจมตีกองเรือรบสหรัฐที่จอดอยู่ในทะเลแดงนะครับระหว่างนั้นเรือ gettysburg นะครับ USS gettysburg ซึ่งเป็นเรือลาดตระเวนหนักติดอาวุธนำวิถีชั้นไทคอนเดโรกาเนี่ยได้มีการยิงสกัดภัยคุกคามทางอากาศอยู่แล้วก็ได้พลาดไปยิงเครื่องบินของพวกเดียวกันเองตกภายหลังสืบทราบมาว่าอาวุธนำวิถีที่ยิงเครื่องบินพวกเดียวกันเองตกเนี่ยก็คือขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแบบ SM2 นะครับหรือ Standard Mark II นะครับ สำหรับเรือ USS gettysburg นะครับเป็นเรือชั้นไทคอนเดโรกานะครับก็ จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับเรือเนี่ยก็จะมีแท่นยิงขีปนาวุธนำวิถีด้วยทางแนวดิ่งเนี่ย2แท่นนะครับหัวเรือ1แท่น แล้วก็บริเวณท้ายเรือหลัง ที่จอดเฮลิคอปเตอร์อีก1แท่นนะครับโดยเรือชั้นนี้มีความโดดเด่นในด้านของการป้องกันภัยทางอากาศนะครับด้วยการติดตั้งระบบเรดาร์ Aegis นะครับซึ่งติดตั้งเรดาร์ตรวจจับป้องกันภัยทางอากาศแบบ Spy One นั่นเองนะครับถือว่าเป็นระบบการป้องกันภัยทางอากาศแล้วก็ระบบตรวจจับที่มีขีดความสามารถสูงนะครับสามารถติดตามแล้วก็โจมตีเป้าหมายทางอากาศได้พร้อมกันหลายๆเป้าด้วยทำให้เรือรบรุ่นนี้มีประสิทธิภาพในการป้องกันภัยทางอากาศให้กับกองเรือของสหรัฐได้เป็นอย่างดี